สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดย์ครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป ห้า นะคะ ในหน้าที่ เก้าสิบแปด นั่นเองนะคะ หน้า เก้าสิบแปด นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้คำที่สะกดผิดแล้วเขียนใหม่ให้ถูกต้อง ก็จะมีคำมาให้สองคำ แล้วก็ดูว่าอันไหนเขียนผิด อันไหนเขียนถูก ถ้าเจอที่เขียนผิดให้เราขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็นำมาเขียนใหม่ในช่องข้างๆขวามือตรงนี้นั่นเองนะคะ เราไปดูกันที่ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งคือคำว่าสังเกตกับคำว่าทนงนะคะ คำว่าสังเกตเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ตอเต่าต้องมีสระอุข้างล่างไหมถึงจะถูกต้อง ไม่ใช่นะคะ สังเกตแบบนี้ถูกแล้ว คำที่เขียนผิดจริงๆเนี่ยคือคำว่าทนงนะคะ อันนี้เราก็ขีดเส้นใต้กันไปเนาะ แล้วก็เราจะมาเขียนใหม่ตรงนี้นะคะ ทนงเนี่ยต้องมีสระอะด้วยนะคะ แบบนี้จึงจะถูกต้องนั่นเอง ต่อมาคำว่าโอกาสกับอาสันนะคะ โอกาสกับอาสัน อาสันเนี่ยจะหมายถึงความตายนะคะ แปลว่าตายนั่นเองนะคะ ส่วนโอกาส เอ๊ะ ถูกหรือเปล่า โอกาสกับอากาศเขียนแบบนี้ไหม ไม่นะคะ อากาศอาจจะใช้กาศแบบนี้ แต่โอกาสไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะ อ่ะ โอกาสผิดเราก็มาเปลี่ยนโอกาสค่ะ มาเขียนให้เป็นคำที่ถูกต้อง โอกาสต้องใช้สอเสือนะคะ ถ้าเป็นอากาศค่อยใช้สอสลาได้ ต่อมาในข้อที่สาม ข้อที่สามคือคำว่าเชาแล้วก็คำว่าร้างรานะคะ ร้างรากับเชาอันไหนถูกอันไหนผิดนะคะ คำที่ผิดก็คือคำว่าเชานั่นเองนะคะ เชาต้องเขียนยังไงถึงจะถูก คำว่าเชาเราจะต้องมีวอแหวนก่อนนะคะ เชาแบบนี้แล้วก็วอแหวนตามด้วยนอหนูการันทันตคาตแบบนี้นะคะ ต่อมาข้อที่สี่คือคำว่าปฏิภาณกับก้องกังวานนะคะ ปฏิภาณกับก้องกังวาน อันไหนถูกอันไหนผิด คำที่ผิดก็คือคำว่าปฏิภาณค่ะ ปฏิภาณผิดผิดตรงไหน ผิดตรงตัวสะกดนะคะ ปฏิภาณที่ถูกต้องจะต้องเขียนแบบนี้ ปฏิภาณตามด้วยนอนีแบบนี้จึงจะถูกต้องนะคะ ส่วนก้องกังวานถูกแล้ว ต่อมาในข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายเขาบอกว่าบิณฑบาตกับปริศนาคำทาย บิณฑบาตกับปริศนาคำทาย คำไหนถูก คำไหนผิด บิณฑบาตผิดนะคะ ถ้าเป็นบิณฑบาตเนี่ยจะไม่มีรอเรือนะคะ จะเป็นบิณฑบาตแบบนี้แหละ แต่คำว่าบาทเป็นแค่บอใบไม้สระอาต่อเต่านะคะ อันนี้บิณฑบาตใช้กับพระบิณฑบาต แต่ถ้าเราจะเขียนคำว่าตักบาตร ตักบาตรอันเนี้ยต้องมีรอเรือจึงจะถูกต้องนะคะ ต่างกันตรงนี้นั่นเองเนาะ ต่อมานะคะ ในข้อที่สอง เติมคำให้ตรงกับความหมาย เติมคำให้ตรงกับความหมายก็คือเขาจะให้ความหมายเรามาฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ให้เรานะคะหาคำมาเติมลงในช่องว่างตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นั่นเองนะคะ เราไปดูกันที่อันแรกความหมายแรกนะคะ เขาบอกว่าตืดตืดหมายถึงปริศนาคำทายซึ่งเป็นภาษาจีนคำนี้จะเป็นภาษาจีนนะคะ มีความหมายว่าปริศนาคำทายคือคำว่าอะไร ออกเสียงพร้อมกันนะคะว่าผะหมีเพราะอะผะหมออีหมีเนี่ยแหละนะคะผะหมี ต่อมานะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่าจะเป็นชื่อกลอนชนิดหนึ่งนิยมแต่งเล่นิยมแต่งเล่าเรื่องนะคะ ที่ค่อนข้างยาวแล้วก็สำหรับใช้ขับนะคะ ใช้ขับเนี่ยคิดออกไหมว่ามีคำว่าขับอะไรบ้าง ไม่ใช่ขับรถนะ เป็นขับเสภานะคะ เสภานั่นเอง อันต่อมาเป็นคำที่หมายถึงการบำรุงรักษาเชิดชูไว้ไม่ให้เสื่อมนะคะบำรุงรักษาและเชิดชูไว้ไม่ให้เสื่อม คำนั้นก็คือคำว่า จันโลงใจนั่นเองนะคะ จันโลงใจ ต่อมานะคะคำนี้บอกว่าจะหมายถึงกลอนแปด กลอนแปดหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือมีชื่อว่าอะไรเอ่ย มีชื่อว่ากลอนสุภาพนั่นเองนะคะ กลอนแปด กลอนแปดนะ มีชื่อว่ากลอนสุภาพนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเขาบอกว่าคำประพันธ์นะคะ ถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นให้เป็นระเบียบตามบัญญัติแห่งฉันทลักษณ์ เป็นคำที่เรียบเรียงขึ้นใช่ไหมตามระเบียบของฉันทลักษณ์นะคะ ต้องมีฉันทลักษณ์เฉพาะของใครของมัน สิ่งสิ่งนั้นก็คือกลอน กลอนที่แปลว่ากลอนเฉยๆนั่นแหละนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นข้อที่สามในหน้า เก้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยแต่งปริศนาคำทายนะคะ ให้มีคำตอบตรงกับเฉลย ก็คือรอบนี้จะให้เฉลยมานะคะ แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรือเมฆยักษ์จระเข้รวมไปถึงแม่น้ำนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยแต่งปริศนาคำทายขึ้นมานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นอันแรก เฉลยของมันเนี่ยคือเรือใช่ไหมเราจะต้องแต่งว่าอะไรเอ่ย ทีนี้เราก็ไปหามานะคะ อาจจะเป็นอะไรเอ่ยของเรือใช่ไหม เราก็จะเป็นลอยวนบนผิวน้ำนะคะ ลักษณะสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการตั้งปริศนาคำทายก็คือต้องให้มันเป็นคำคล้องจองกันด้วยนะคะ อะไรเอ่ยลอยวนบนผิวน้ำ แล้วก็อาจจะใส่ไปปุ๊บว่า ห้ามตอบว่าปลานะคะ บางคนอาจจะแบบเอ้ยลอยอยู่น้ำแปลว่าปลาแน่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ปลานะคะ อาจจะเป็นเรือแบบนี้นั่นเอง ต่อมาในข้อที่สองนะคะ เฉลยของเขาเนี่ยคือเมฆใช่ไหมของของเขาเนี่ยนะคะเขาให้เฉลยมาว่าเมฆ เราก็ต้องคิดว่าเอ๊ะอะไรนักหนาที่เราจะสามารถแต่งขึ้นมาแล้วเป็นอะไรเอ่ยที่จะหมายถึงเมฆได้นะคะ เป็นคำทายที่ต้องตอบว่าเมฆนั่นเอง ก็อาจจะเป็นอะไรเอ่ย รูปร่างเป็นยังไง รูปร่างสับสนนะคะ อะไรเอ่ย รูปร่างสับสน เกิดบนท้องฟ้านะคะ เกิดบนท้องฟ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรูปร่างสับสนเกิดบนท้องฟ้า ลอยไปมานะคะ ลอย ลอยใช่ไหมลออยลอย ลอยไปมา แล้วหายไปอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมฆลอยไปเรื่อยๆใช่ไหมก็หายไปเลยอะไรแบบนี้ แล้วก็จะได้ตอบว่าเมฆนั่นเองนะคะ ต่อมาในข้อที่สามนะคะ เฉลยที่เขาให้มาคือคำว่ายักษ์คำว่ายักษ์ ยักษ์เราก็ต้องนึกถึงแล้วว่ายักษ์เป็นยังไงมายังไง ยักษ์จะตัวใหญ่ๆน่ากลัวน่ากลัวใช่ไหม เราก็อาจจะแต่งว่าอะไรเอ่ย ตัวใหญ่มหึมานะคะ อะไรเอ่ย ตัวใหญ่มหึมา จ้องมองมานะคะ จ้อง มอง มา เป็นยังไง หากินคนนะคะ อยากกินคนใช่ไหม ก็จะแบบตัวใหญ่มหึมา จ้องมองมาหากินคนอะไรประมาณนี้ ต่อมาข้อที่สี่ เฉลยของเขาก็คือจระเข้นะคะ ก็นึกแล้วนะคะว่าจระเข้เป็นยังไงมายังไง จระเข้ก็อาจจะ ว่ายใช่ไหมคะ ว่ายอยู่ในน้ำเหมือนปลา ว่ายอยู่ในน้ำ เหมือนใครนะ เหมือนปลานะคะ ว่ายอยู่ในน้ำเหมือนปลา มีสี่ขาเหมือนใคร เหมือนจิ้งจกได้ไหม ได้นะคะ มีสี่ขา เหมือนกับจิ้งจก เขาเป็นจิ้งจกน้ำหรือเปล่า เขาถึงเหมือนจิ้งจกนะคะ ปึ๊บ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  นี่เรียบร้อยนะคะ อันต่อมาสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าเฉลยเนี่ยจะเป็นแม่น้ำ เราก็ต้องไปคิดอีกแล้วว่าจะทำอะไรให้คนสามารถตอบได้ว่าแม่น้ำนะคะ อ่ะ อะไรเอ่ย ยาวสุดสายตานะคะ ยาวสุด สายตา มีชื่อว่า มีชื่อ ว่า เจ้าพระยา ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ เจ้าพระยา ปิง วัง วัง ยม แล้วก็อีกแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำน่านนั่นเองนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้เราก็เขียนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ยาวสุดสายตามีชื่อว่าเจ้าพระยาปิงวังยมน่าน คำตอบก็คือแม่น้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งทั้งห้าอันนี้ใช่ไหมเป็นแม่น้ำทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถ้าใครรู้ก็จะสามารถตอบได้เลยว่าที่เราทายไปอันนี้หมายถึงแม่น้ำนะ หรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะหมายถึงเรือถึงเมฆนะคะ หมายถึงยักษ์แล้วก็จระเข้ได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้สามข้อมีแค่นี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในข้อต่อๆไปใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย